สุดสุดยอดตัว สวยแม่นบ่ สวยบ่มากบ่ จัดเต็ม ร้านน้องอรดี หรือว่าสนใจจิ้มตะกร้าได้เด้อจิ้มในตะกร้า จิ้มในตะกร้าได้เสื้อแฟชั่น เอาเสื้อแฟชั่นมาลงในตะกร้าเยอะแยะคันมักจิ้มได้หรือซื้อให้เมียก็ได้ คนดีครับผม จ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้บ่ออกกำลังกายบ่ค่ะบ่ สวัสดีค่ะ ออกค่ำๆหกโมงทุ่มหนึ่งพูน กินข้าวหรือยังครับผมพี่มายังจ้ะรอไอติมก่อน รอไอติมมาก่อน ไอติมยังไม่มารอกินไอติม รอเสียงไอติม